ลูกพี่ครับ
ครับผมครับผม
ลูกพี่พาดูรถแห่หลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมอยากให้ลูกพี่พาดูตู้เชื่อมของรถแห่ได้ไหมครับ
ดูตู้เชื่อม
ใช่ครับ
จะดูไปทำไมอ่ะ
อยากดูว่าพวกอุปกรณ์ทำรถแห่เขาเขามีอะไรบ้างครับ
โอ้ตู้เชื่อมมันก็มีหลายอย่างนะก็ต้องสำหรับในการทำรถแห่เนี่ยหลายแบบไม่ว่าเป็น
ครับ
ซี โอ ทู เครื่องไฟฟ้า
ครับ
ตู้เชื่อมอาร์กอนอยู่นี้มีครบทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วแต่ชิ้นงานเหมือนกันแต่ละส่วนเหมือนกันสำหรับการทำรถแห่แต่ละคันหนึ่งเนี่ยตู้เชื่อมไฟฟ้ามันใช้ทูบเชื่อมอย่างเงี้ยใช้ทูบอย่างเงี้ยเนี่ยตู้เชื่อมไฟฟ้าก็เรียกตู้เชื่อมไฟฟ้า
เชื่อมเหล็กแบบไหนครับ
ตัวเนี้ยอยู่กับพวกเหล็กแข็งพวกพวกพวกเหล็กแข็งพวกไล่เหล็กแข็งอะไรพวกเนี้ยพวก
อ๋อ
ช่วงล่างพวกนี้จะเป็นตัวนี้ทั้งหมดเหล็กหนาเอาง่ายๆเหล็กหนาจะเป็นตัวนี้เชื่อมทั้งหมดเพราะว่ามันจะแข็งแรงและมีความทนทานสำหรับตู้เชื่อมอันเนี้ยแต่ข้อเสียก็คือต้องใช้ผู้ชำนาญงานในการเชื่อมเนี่ยสำหรับสำหรับตัวเนี้ย
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับก็คือเชื่อมยากพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องใช้กระจกด้วยใช้แว่นด้วยว่าหนึ่งไฟมันแรงแล้วก็ควันมันเยอะเออสำหรับตู้เชื่อมแบบเนี้ยสำหรับงานแข่งเราก็ใช้แบบตู้แบบนี้งานแข่งนี่ก็มีแค่ช่วงล่างเดียวแล้วก็แล้วก็มีแค่ชุดตู้หมุนอย่างเดียวที่เป็นงานแข็ง
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้พอเสร็จจากงานแข็งปุ๊บขั้นตอนต่อมาสำหรับเหล็กที่เป็นเหล็กกองเหล็กบางตัวเนี้ย
ครับ
ตู้ mix เขาเรียกว่าตู้ mix ซี โอ ทู ตัวเนี้ยในตู้จะมีลวดด้วยแล้วก็มีแก๊สด้วยนี่มีแก๊สตัวนี้อัดแก๊สด้วยออกซิเจนด้วยเพื่อหล่อเลี้ยงให้มันติดกันดีก็ข้อดีของตู้ตัวเนี้ยเหล็กห่างกัน
อ๋อ
สองสาม มิลเนี่ยมันสามารถ ประสานกันติดได้เนี่ยข้อดีของตู้เนี้ย
ครับ
แล้วมาดูครับช่างที่ทางงานเชื่อหมู
อ๋อ
เอ๊ะข้างในก็มีลวดอย่างนี้นะก็ต้องลวดทองแดงคือมีหลายอย่างที่เป็นทองแดงเนี่ยต้องใช้ถัง
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นพวกเป็นเงินเนี่ย มันจะมันจะใช้ไม่ต้องใช้ถังแก๊ส
ครับ
แต่ข้อเสียมันก็คือพวกพวกที่เป็นตัวเงินเนี่ยมันชอบหักง่ายที่ออกมามันหักง่ายเป็นข้อเสียของมัน
ครับ อ๋อ
แต่ทองแดงเนี่ยมันจะหล่อเหล็กติดกันด้วยเพราะว่ามันเป็นแก๊สเนี่ยหล่อเหล็กติดกันเหมือนอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะหล่อหล่อติดกันอย่างนี้เลย
ครับก็คือลวดลวดจะวิ่งออกมาจากจากหัวตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 เห็นไหมเนี่ยมันจะมีลวดวิ่งออกมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ย มันวิ่งออกมา
อ๋อ
เนี่ยลวดออกมางั้นเลยแทนแทนลวดเชื่อมนี่เลยแต่ถ้าตัวเนี้ยมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตลอดแต่เนี่ยจะมีลวดออกมา
ครับ ครับ อ๋อ
นี่ข้อดีของงานเห็นไหมเนี่ยเวลาเราเชื่อมมันจะง่ายเห็นไหมเนี่ย เหล็กห่างกันแล้วก็สามารถประสานกันชนกันได้เลยถือว่าง่ายหนึ่งตู้ที่เราใช้งานกัน
ครับ ครับ
ในอย่างเนี้ยเหล็กห่างประมาณนี้
ครับ
เหล็กห่างแบบเนี้ยห่างกว่านี้ก็ได้มันสามารถเชื่อมไปใช้งานในกันได้
อ๋อ
ลองลองชม โอ้โอ้
<laughs>
นี่ตรงเห็นไหม
อ๋อ
เสาที่ห่างเราสามารถเชื่อมว่าเป็นเนื้องานมาได้
ครับ
ที่ฝั่งนี้ก็
เดี๋ยว
เป็นปูนไปง่ายพวกเหล็กแผ่นเหล็กพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยกระท่อม
ครับ
ใช้ตัวนี้เชื่อมทั้งหมด ตัวลวดเชื่อม จะเชื่อมแต่ข้างในช่วงล่างเขานั้นพวกเนี่ยพวกแผ่นนี้เป็นลวดเชื่อมทั้งหมดเนี่ยพวกแผ่นเป็นเหล็กความแข็งแรงจะเป็นตัวนี้ทั้งหมดพวกแผ่นแต่พวกงานตรงเนี้ยพวกแปดแผ่นพวกเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นตู้เชื่อมตัวนี้หลักๆทั้งหมดในการเชื่อม
ครับ อ๋อ แล้วตู้อาร์กอนล่ะครับ
ตู้อาร์กอนมันก็เป็นอีกตู้ประเภทหนึ่งไว้เจาะไว้เจาะพวกไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยเจาะรูตอนนั้นเน้นเน้นเจาะรูใช่เน้นเจาะรูมากกว่าตอนนั้นอ่ะจะไม่ค่อยมาเน้นใช้ในการออฟ
อ๋อเอาไว้เจาะรูใช่ไหมครับ ครับ
เพราะว่าวันนั้นมันอยู่งานเลทมากกว่านะที่ที่ที่ดูนะอยู่งานเลทมากกว่าคือเอาง่ายเรื่องพวกตู้เชื่อมเนี่ยพี่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่แต่อาศัยขี้ดื้อแล้วก็ซื้อมาลอง
อ๋อ ครับครับ ครับ ครับ
แต่ก่อนซื้อตู้ละสองพันมาสองพันนะเอ้ยพังซื้อเจ็ดพันมาก็พังอีกสุดท้ายก็ต้องตกตัวเป็นหมื่นกว่าเหมือนกันเออมันค่อยจบ
ครับ อ๋อ
อย่างชุดหนึ่งเนี่ยก็เบ็ดเสร็จทุกอย่างก็สองหมื่นกว่านะไม่ใช่ว่าแค่นี้นะตู้เชื่อมหมื่นหกหมื่นเจ็ดถังอีกห้าพันกว่าเนี่ยถังห้าพันกว่า
โอ้โห
ถังก็ต้องมีการเปลี่ยนแก๊ส เปลี่ยนออกซิเจนมันบด ชุดหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบเปลี่ยนครั้งห้าร้อยห้าสิบ
แล้วแล้วถังนี้นี่ใช้งานได้ประมาณกี่วันครับ
เราถังก็ งานเยอะมันก็ใช้ได้น้อย
ครับ
เปลี่ยนหนึ่งครั้งแต่ห้าร้อยห้าสิบหนุนถังที่หนึ่งเยี่ยงนู่น
โอ้โห
เรามียี่สิบตู้ก็ต้องยี่สิบถังยี่สิบถังลองคิดเล่นคือห้าพันห้าเป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
นั่นแหละมันการลงทุนก็เยอะพอสมควรในการทำงานแต่ละจุดแต่ละคน
อ๋อ ทุกอย่างก็จะมีต้นทุนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทุกคนทุกอย่างกระท่อมก็จะประมาณนี้สำหรับกระท่อมที่สงสัยว่าตู้เชื่อมมันเป็นไงไงมันก็มีหลายแบบหลายสิ่ง
อ๋อ